นะคะ แล้วก็ท่านต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หิ้งพระตั้งตรงประตูทางเข้าเนี่ยผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดครับ แต
ถูกเลยนะ ทำไมอ่ะ มี่แต่ด้วย
ต้อง แต่เพราะว่าการที่เราสื่อสารอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะครับเราไปดูสถานที่จริงมุมมองอีกแบบหนึ่งการเนี้ยการเราที่ได้รับสารหรือข้อความมาอีกแบบหนึ่งเราต้องใช้จินตนาการว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม ค่ะ อืม
ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้ามุมมองอย่างที่อาจารย์การบอกว่า
ค่ะ
หิ้งพระตั้งตรงกับประตูทางเข้าผิดไหม
อ๋อ
ไม่ผิด
ค่ะ
แต่ว่าตำแหน่งของหิ้งอยู่ตรงไหนของบ้านอยู่ถ้าให้ถูกหลักถูกต้องคืออยู่บริเวณส่วนหน้าของบ้านไม่เกินเสาเอกหรือว่าเสาแรกของบ้านตรงนี้คือถูกต้อง
นั่นน่ะ ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่พอมาบอกแค่เนี้ยเราต้องบอกเสริมไปอีกว่า อยู่ส่วนหน้าหรือเปล่า
อ่า
เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาตั้งอยู่ส่วนกลางหรือส่วนหลังค่อยๆพิมพ์มาเรื่อยๆใช่ครับตรงนี้มีผลแค่ตั้ง
อ่า ค่อนข้างมีผล มีผลอยู่แล้วแหละ เนาะ
ตรงกลางแค่ห่างกันแค่เสาเดียวก็มีผลแล้วฮะ
อืม ค่ะ นะคะ คุณพี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากจะทราบต้องละเอียดกว่านี้นิดนึงนะคะ เอาพี่ทองดีต่อเลยค่ะ หน้าบ้านเนี่ย ทางตกเฉียงใต้ชั้น1เข้าบ้านซ้ายมือต่อเติมไปห้องนอนลูกส่วนชั้น2แม่นอนตำแหน่งห้องนอนเสือหลังสุดจะคุมลูกๆได้ไหม
แน่นอนนะครับว่าพอพูดว่าแค่ นอนหลังสุดคุมได้หมดแหละ
คุมได้หมดเลยไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม
ใช่ครับ
แต่นอนหลังสุดของลูก
ใช่ครับ ครับคุณทองดี
สบายมากนะคะคุณพี่อ่ะคุณพี่นฤมลถามต่อเมื่อสักครู่นี้นะคะขอถามอีกข้อหนึ่งค่ะ
สุดแน่นอนครับ
ลูกจะทำป้ายเกี่ยวกับเรื่องงานต้องขนาด ใดจะ อะไรนะ <laughs> เท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ป้ายผสมเทียมวัวควายอ่ะอาจจะเป็น
อ่า อ๋อเป็นการผสมเทียมเข้าใจครับถามว่าโดยปกติแล้วป้ายเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่อันเนี้ยจะมองมันไม่ค่อยเกี่ยวกับศาสตร์แหละ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นความเชื่อของคนจีนนะครับแน่นอนต้องเป็นสี
ค่ะ
เราจะมีการไล่สีเน้นสีสีแดง
อืม ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยถ้ามองเรื่องทับปัดหรือยังไงก็แล้วแต่โทนสีมันเหมาะกับproduct ของเราหรือเปล่า
ค่ะ
เหมือนกับว่าการผสมเทียมวัวควาย อาจจะเป็นโทนสีแบบสีแม่วัวก็ได้สีขาวสีดำแต่ถ้าให้นำจริงอ่ะต้องฟอนต์สีชัดเจนสีแดง
อ่า ค่ะ อืม สีแดง
แต่ไม่แนะนำเป็นโทนสีเขียวหรือว่าสีที่มันสะท้อนแสงทำให้แบบตัวหนังสือเลือนแล้วก็ป้ายเนี่ยต้องมีขนาดใหญ่
อ๋อ อ่า
ระดับหนึ่ง
ใจระดับหนึ่ง
ที่แบบเห็นฟอนต์หรือว่าเห็น
เห็นชัดเจนอืมนะคะชัดเจน
ตัวอักษรชัดเจนใช่ครับ ถามว่าตัวเนี้ยถามว่าเป็นศาสตร์หนึ่งด้วย
อืม
แต่ก็คือ
นะ
ลักษณะของฟอนต์หรือว่าตัวอักษรเนี่ยต้องใหญ่ประมาณหนึ่ง
อืม
ไม่แนะนำให้เป็นสีเขียวจริงๆก็ตรงเนี้ยสีอะไรก็ได้ได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะสีดำได้ไหมอ่ะอาจารย์สีดำได้ไหม
ลองไปถามใช่ครับ สีดำจริงๆก็ได้แต่ไม่แนะนำเป็นสีเขียวอีกดีกว่า
อืม ค่ะนะคะคุณพี่ขาชัดเจนนะคะ
ส่วนหนึ่งนะครับตรงเนี้ยได้หมด